การใช้คำว่า 달 แล้วก็ 개월 ที่มีความหมายว่าเดือน สองคำนี้นะคะสามารถใช้แทนกันได้ เพียงแต่เราต้องแยกใช้เพราะว่าเขาใช้ตัวเลขไม่เหมือนกันค่ะ คำว่า 달 ให้ใช้กับตัวเลขเกาหลีอ่าอย่างเช่นหนึ่งเดือนใช่ไหมคะเราก็บอกว่า 한 달 한 달 ที่แปลว่าหนึ่งเดือน ส่วนถ้าเราจะใช้ 개월 ล่ะคะหนึ่งเดือนก็จะเป็น 일 개월 일 개월 อ่ะ 일 แปลว่าหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น 일 개월 ก็หนึ่งเดือน ส่วน 달 ก็ 한 달 ก็หนึ่งเดือน ความหมายเดียวกันค่ะ แล้วถ้าสองเดือนอ่ะถ้าเป็น 달 ก็จะเป็น 두 달 두 달 อ่ะที่แปลว่าสองเดือนนะคะ ส่วน 개월 ล่ะ ถ้าใช้แปลว่าสองเดือนก็จะเป็น 이 개월 이 개월 อ่ะความหมายเดียวกันนะคะก็คือสองเดือนค่ะ 두 달 หรือ 이 개월 ความหมายเดียวกันนะคะก็คือสองเดือนสามเดือนล่ะอ่ะ 세 달 세 달 ที่แปลว่าสามเดือน แล้วถ้าเป็น 개월 ล่ะก็จะเป็น 삼 개월 삼 개월 อ่าเพราะว่าใช้ตัวเลขจีนนะคะ ก็ความหมายเดียวกันค่ะก็คือสามเดือน อาจจะเป็น 세 달 หรือ 삼 개월 สามเดือน ความหมายเดียวกันค่ะ ต่อไปสี่เดือนล่ะ 네 달 네 달 อ่าถ้าเป็น 달 ใช่ไหมคะก็จะเป็น 네 달 แต่ถ้าเป็น 개월 ก็จะเป็น 사 개월 사 개월 อ่ะ 네 달 사 개월 ความหมายเดียวกันนะคะก็คือสี่เดือนค่ะ แล้วห้าเดือนล่ะอ่ะ 다섯 달 다섯 달 อ่าก็คือห้าเดือนนะคะ แล้วถ้าเป็น 개월 ก็จะเป็น 오 개월 오 개월 อ่า 다섯 달 오 개월 ความหมายเดียวกันค่ะก็คือห้าเดือนหกเดือนก็จะเป็น 여섯 달 여섯 달 อ่าก็คือหกเดือนนะคะ แล้วถ้า 개월 ล่ะ 육 개월 육 개월 อ่าที่แปลว่าหกเดือนนะคะ 여섯 달 육 개월 ความหมายเดียวกันก็คือหกเดือนค่ะ แล้วถ้าเกิดในการใช้ประโยคล่ะคะอ่าสองคำนี้นะคะ สามารถใช้แทนกันได้อ่าอย่างเช่น 한국 온 지 한 달 됐어요. 한국 온 지 한 달 됐어요. อ่ะอันนี้เราใช้คำว่า 달 ใช่ไหมคะคำว่า 달 อ่ะที่แปลว่าเดือน ก็จะแปลว่ามาเกาหลีได้หนึ่งเดือนแล้ว ทีนี้เราก็สามารถเอาคำว่า 개월 มาใช้ได้ก็จะเป็น 한국 온 지 일 개월 됐어요. 한국 온 지 일 개월 됐어요. อ่ะเห็นไหมคะ สามารถใช้แทนกันได้นะคะ เพียงแค่ใช้ตัวเลขให้ถูกแค่นั้นเอง ก็จะแปลว่ามาเกาหลีได้หนึ่งเดือนแล้วความหมายเดียวกันค่ะ หรืออีกประโยคนึงนะคะก็จะเป็น 두 달 전에 이사 왔어요. อ่ะ 두 달 전에 이사 왔어요. 이사 왔어 ก็คือแปลว่าย้ายบ้านมาอ่ะ 두 달 전에 ก็คือเมื่อสองเดือนที่แล้วนะคะ ก็จะแปลว่าย้ายบ้านมาเมื่อสองเดือนที่แล้วค่ะ ทีนี้ถ้าเราใช้ 개월 ก็จะเป็น 이 개월 전에 이사 왔어요.
이 개월 전에 이사 왔어요 อ่าก็ความหมายเดียวกันนะคะก็คือย้ายบ้านมาเมื่อสองเดือนที่แล้วค่ะ เห็นไหมคะเราสามารถเอามาใช้แทนกันได้นะคะเพียงแค่ 달 ใช้กับตัวเลขเกาหลีอ่าแล้วก็ 개월 ใช้กับตัวเลขจีนอ่าใช้ให้ถูกแค่นั้นเองนะคะความหมายก็คือเหมือนกันสามารถใช้แทนกันได้ค่ะ